โอ้ยมาไม่ทันเลยดูสิถอดเรียบร้อยแล้วช่างเนี่ย เร็วจริงๆครับ
อืม
มาด่วนครับ เลยไม่ได้ดูถอดถ้วยเอาถอด ถอดเพาครับถอดบัว โอ้โหจระบีบานเลยครับ อย่างนี้ไม่เท่าไหร่ครับดีนะจระบีไม่แดง รอบนี้สุดยอด
ตอนนั้นบอกว่าเจ็ดแปด
นี่เขาถึงว่าคนอัดจาระบีครับ
เออนั่นแหละ
เนี่ย สงสัยช่างคนเก่าเขาขันไม่แน่นนะครับช่างนะ
รถเก๋ง
รูดบ่เกี่ยวรูดบ่
บัว
มันบ่มี ปีนล็อกกันบ่ มันเลยหลุด
นึกว่าพนักงานใหม่
อืม
แต่งตัวไม่เรียบร้อย นึกว่าพนักงานใหม่นะ
เนี่ยช่างกำลังวินิจฉัยว่าคนขับไม่ดูเนี่ย
ว่าช่างเอาถังแอร์มา เดี๋ยวเจอหัวหน้ากระทืบเขาด้วย หัวหน้าเขาก็แอร์ร้อน แปดอ่ะ
อืม
เอา ไปซื้อน้ำไม่ใช่ไหมนั่งโกโซอยู่บัด <laughs> ไม่แล้ว
สำลักไอ้ควันบุหรี่เหรอ
ร้าน สร้างกับเมียให้เป็นเนี่ย อ้วนน้ำไหลเหนียวแล้ว
สำลักควันบุหรี่เหรอหรือว่าสำลักควัน
สัน
อ่ะ
สันเอา น็อต ลูกบล็อก เบอร์ห้าสิบกับบล็อก
บล็อกเบอร์ห้าสิบกับน็อตน็อตเบอร์สิบสอง
เอาน็อตกับบล็อก
แหวนนะ
ฮะน็อตน็อตเบอร์อะไร
ครับ
ไม่ใช่
นี่เหรอ
เออน็อตใหญ่นั่นแหละ
น็อตเบอร์สิบสองอ่ะ
แหวนนะ
เหรียญอะไรมันจะออกมันจะแบะออกอ่ะ
มันอยู่ที่คนขับ
มันแบะออก
แบบเหมือนกันของผมแหละ ยิ่งกว่านี้อีก
กลัวมันหลุดไง
ไม่รู้ดอก ลูกหมาก
เอาขันขัน เอาสร้างหน้าว่าให้กูขันจังไหนกูแม่นไก่วะสัน เนี่ย
มือสั่นยัง
เอาค่ายเฮ็ดหยังเขาให้ขัน
สั่นแล้ว
มือสั่นยัง
อ๋อซ้อมเจียวซ้อมเจียว
ต้องรอเย็นๆแหละมือสั่น
ต้องรอเย็นดอก กูแกยังไม่มีปูนติดเท่ารถผมของผมยิ่งกว่านี้อีก
เผาครับเผา โอ้ยก็ขับบ่ล่างเนาะเจ้า
ที่กี่ล่างยังวะ
พอนี้ละล่างแล้วก็บ่ได้เห็นบ่
อืม
ปีนี้โบนัสไม่มีนะครับพี่น้องผลประกอบการปีนี้ อยู่ตัวนะครับ
โบนัสไม่มีจิบหายสร้างแผ่นไปจะแพะอะไรเยอะแยะ
สร้างโรงงานบานเลยครับตอนแหลกเงินโบนัส
อ้าวเก้าโบนัสไงไปสร้างแผนไง
วันนั้นจะหาแต่คนครับ
รับพนักงานเก่าๆมาทำใหม่ไง นโยบายอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ดูผมก่อน
นี่ครับ เปลี่ยนใหม่เลยครับกากบาทครับ โอ้ย
เปลี่ยนใหม่เลยบ่
รุ่นเปลี่ยนใหม่ครับ
มองคนของลูกพ่อ
อันนี้ก็เปลี่ยนไปนะ
นี่ครับ
อืม
ข้างหน้าเปลี่ยนไหม ตามที่เราคุยกันเมื่อวานใช่ไหมเนี่ย
หืม
ตามที่เราคุยกันเมื่อวานใช่ไหม
อ๋อ
ปั๊มลมครับยิงตรัดตรัดเลยครับ
เปลี่ยนไปไหน
ทุนแรงครับ
เปลี่ยนข้างหน้าด้วยใช่ป่ะเบากลางอ่ะ
ไปรีบไปซื้อ
ผมว่าผม
ช่างหิวน้ำแล้วเนี่ย
ผมมันกะเพรามังให้เขากลางเขากลางมันไก่ผม
เบากลางเปลี่ยนอะไรอ่ะกินยางข้างหน้า
เอา อย่าแดงแต่หน้านะออกแรงด้วยยก
เอาเปลี่ยนกระบาล
แน่แน่ ปั๊มลมครับ
นี่
มีจะเกียร์ตัวนี้มีจะเกียร์
ตีเกียร์
สี่เกียร์โอ้
ห้าเกียร์กับเกียร์ถอยมันสิ
ไปทางไหนวะ
เอาก็เข่าขวาตัว เออนี่เสียงนี่ละ เกียร์นี่ละ
สิยกขึ้นไว้ระบาดนี่
ไว้เอาหัวเข่าดันขึ้น
โอ้ยมันติดอยู่นี่เด้อ
โอ้ยแต่ผู้ไทยคลิปก็ยังก้มไทยอยู่ เฮ็ดไปได้สั่ง
เฮ้ยมันติดอยู่เลย
เตียดเลยติดมาเขาคุ้ยเนี่ยป่ะ
เออ
โอ้ย จะแม่นมันเฮ็ดไม่แค่เนาะญี่ปุ่นก็ได้ ที่บ่ได้ถอดหม้อก่อน
แต่ของคุณยังเขายากแล้วนิ้วนึงนะ
เออ
เป็นได้บ่ล่ะ
ขึ้นมาได้นั่นนั่นค่อยลงมาอีกแล้ว บักกอดอลงมาอีกแล้ว อ่ะ ปึ๊บ
โอ้ แม่นบ่ล่ะ
แม่น
มันยาวเด้อล่ะ
โอ้ยมันยาวโพดนะบ่ได้หรอก
บ่ได้ก็สิได้จังไดล่ะบาด
ขันเอา
โอ้ อันเอาไว้เนี่ย
โอ้ยืนไทยก็ได้อยู่ตัวนี้เอ้า
ผมไปจะปุ่นนี้ทางในเออนั่นน่ะ
โอ้ย
บอกเอาบอกอันหน่อยมากล่ะ บอกอันเล็กๆน่ะ
สุดแห้งบ่ได้เด้อนี่เด้อ เมื่อเป็นแผล
ช่วยจาน บอกอันเล็กอยู่นี่
หกหกคนบ่มี
มันใหญ่แล้วยิงบ่ได้
อันโตเอียงไงบ่มีบ่บอกอะ โตมันเคยเอียงยิ่งเสแลกอะ
ตัวนี้ละ
บ่
โอ้ยดำบอกไอ้ดำโคตอมันนะเอียงมัน โคตอเอียงมันมี
ไปแหงเหงาก็ตรง
ไปยืมบอกเขาหน้าไปบอกน้อยอะ
ยี่อยู่บอกหน่อยว่าน่ะ
หน่อยเขาบ่ได้
เงินเงินเดือนสามหมื่นนะครับสร้างเอาครับ
ติดว่ะ
ติดครับพี่น้องติดครับ
แล้วไอ้หัวกล้วยเราออกที่ละ
โอ้ยมันเขาได้ต้อง เขาได้ ยกตัวเสียงไว้หน่อยนึง
มันติดสายนี่แม่ง
ตลาดเขามาดึงเนี่ย
เอามาทางไหน
เขามาดึงไอ้ตัว เป้ามันเนี่ย เขาเสียงมัดดึง
พอแล้วเอาตะบีแค่นั้นพอแล้ว
เขาไม่ได้พี่น้อง
แกก็ขับอยู่ได้เด้อแต่รักเอออยู่ไปหรอก เออ น่า
ก่อนมุดก็ต้อง
แกมีชุดใหม่แล้วชุดเก่ามานี่มา
โดบพลังก่อนครับ
วันนี้
สุดยอดนายช่างเรา พ่นกินจนเอื้อมนี่ก็ได้ <laughs> ของพี่กินจนเอื้อม
ไปไทยสามเห็นตัวมึงเลอะขนาดนี้เลยวะ
มันอยู่ที่รถ มันอยู่ที่รถ
อะไรกินเต็ม
แกไปไทยสามตัวแกยังไม่เลอะขนาดนี้เลย
เกือบฟ้ามาแล้วเกือบฟ้ามาแล้ว
ใช่ไหม
เพราะว่ามันห่างเดี๋ยวตัวมันไม่ได้แต่หัวไปอยู่แล้ว
กลัวไม่หลุดเนี่ย ไม่หลุดใช่ไหม
ผมกินจนน็อตจับขาดหมดแล้วคันตีน
ขายทิ้งต้องเปลี่ยนหัวใหม่
เข้าไม่ได้ครับต้องถอดหูมือจับครับ
อัน บางทีขี้ปูแล้วไปอัดอ่ะ
เติมลมยาง
แปะมี
มันต้องเปลี่ยนหัวอัด
อยู่ไหนอยู่ นี่อยู่ห้องนี้
อยู่ที่เขาอะ
ถ้ายิงเข้าก็จบแล้วครับเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรครับ
อยากไปเอาดมอะไรพี่พี่อยากดมอะไร
รถใหญ่ครับ
เกี่ยวลม
ดมนม
ตายก็รับ
แต่รอบนี้อย่าลืมใส่สลัก
เติมนี่ดิเนี่ย ไออะไรนะ ขากลับอะ
เขียนได้ชื่อได้ก็พอแล้ว
อ้าวถอดโผแล้วอ้าวทดลอง
เวลาเอาช่างมาซ่อมบอกว่าจระบีไม่มี มันน่าฆ่าทิ้งนะช่างเนี่ย
ฆ่าช่างอีกแล้วกูตาย เอายิง
อาจารย์ไปกลับบ้านเราเถอะ
เวลาเวลาเขาอัดไว้ จะไปอัดทำไม เวลาเวลาเขาถอดลำบากอีก เพื่อนอีกเนี่ย ไม่รู้จะเอาช่วยเชื่อใครละ
อัดไว้เถอะ เดี๋ยวไปเชื่อบอกไม่อัดแล้วเขามาตรวจไม่เจอโดนอีก
เออ
ยาระบีไม่อัด งานตัวเรารอดไปก่อนช่างเลอะช่างมันเดี๋ยวมันก็ไปซักเอา
ก็บอกไปช่างนาดไม่อาจเวลาซ่อมมันลำบาก
ไม่ใช่ เราอ่านเราเรารู้ว่ามันเสียเรา
เนี่ยมันเข้าไม่ได้เองเนี่ยมันติดสายเนี่ย เนี่ยมาสันมามุดเข้าตรงเนี้ยมายกตูดไอ้บล็อกหน่อย
ได้ไหมไม่ได้
เข้ามานั่งเนี่ย
โอ้เข้าอยู่ไม่ได้มั้งติด โอ้ยคนถ่ายคลิปนี่ออกไป
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เอาเราเดินไม่ได้หรอก
ติดหน่อยเดียว
เราเดินต้องไปได้มา
แข้งแข้งแข้ง
ผมไม่รู้ว่าตัวตามแป้งเปิดทางเลย ทำฟรี
เอายิง
ยิงยังไงบ่เขา
รถผมว่าใหม่ๆแล้วนะใส่รถหมดเลยนะ
หมุนตามเปล่า
แล้วรถอย่างนี้
หมุนตามเปล่าหมุนดิ
ยี่สิบกว่าปีสามสิบปีแล้วไม่หมุน
เอายิง
บีบตัวไหนไว้
ถ้าอยาก perfect มันต้องรื้อทั้งระบบ
โอ้ยให้มันหมุนตามแหละไม่มีปัญหาหรอก
นั่นแหละจะ perfect แล้วใครจะมารื้อให้เรา ช่างมันไม่มารื้อหรอก
หมุนตามมันจะเป็นอะไรเนาะ
นอกจากมันรั่วแล้วเราหาเจอแล้วเราขุด รั่ว
มีมีมีปัญหาแล้วมีลง
อ่ารถเรา
แล้ว แล้ว
ทำมา
ทุกวัน
อยู่ปะ
อยู่
บ่สุดยัง
ทุกวันเช้ามา
สุดแล้วบ่
เลิก
อ้าว
ใส่เยอะเกิน
สุดแล้วครับ
ถ้าเขามาตรวจเจอต้องดูดออก เพราะเราวิ่งไปออกออก
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยแบบมือเลย
ไม่ใช่ทีนี้
ปล่อยเบรกมือ
ไม่ได้พูดถึงว่าทีนี้เกินถ้าเขามาตรวจเจอต้องดูด
อ้าวสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับผม